จริงๆนะฮะวันนี้เนี่ยผมก็กะจะไป วันนี้นะฮะผมเนี่ยก็กะจะมาเล่นดอเลยโทโมนั่นแหละแต่ทว่า มันไม่มีอีกแล้วนะฮะดอเรโทโหมด แล้วก็ไอคลิปดอเรโทโหมดที่ผมอัดไปก็ผมลบไปแล้วเพราะว่าคลิปมันห่วยเกินไปนะครับก็ กด F เพื่อ respect ต่อคลิปดอเรโทโหมดของผมด้วย แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยวันนี้เนี่ยก็กะจะมาเล่นไอ้ map อย่าง อ่า Dusty Trip นะฮะแต่ถ้าว่าผมดันไปเจอ อีก map หนึ่งที่ผมนั้นไปดูใน YouTube แล้วไปเจอมา แล้วผมก็สนใจกับปกติเตอร์สองนะฮะ เผื่อใครงงว่าจิมคอมพิวเตอร์คืออะไร คือ ถ้าเกิดใครเล่นให้ผมถ้าเกิดซึ่งผมเนี่ยผมขอแนะนำว่าให้คุณไปดูช่องเอออย่างไอโต แอล เอส นะฮะก็คลิปเขาดีนะฮะ ตัวที่ไอคลิปนี้เนี่ยเหมือนว่ามันจะเป็นเอ่อ April Fool Joke นะฮะหรือเอาง่ายคือ เป็น map จิมคอมพิวเตอร์แบบฉบับ วันเมษาหน้าโง่นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อ ไปลุยนะฮะแต่ว่าไม่นะฮะแต่เจอใครบางคนกูยิงทิ้งแม่งเลยโอ้โหยิงทิ้งเลย แล้วกลายเป็นว่ากูกลายเป็นเกมยิงปืนเฉยเลยนะฮะ เฮ้ยหัวยู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูยิงหัวมึงหลายรอบแล้วมึงไม่ตายได้ไงเนี่ย เดินคำ ฟักฟักฟัก ไม่ตายสักทีวะ เออเฮ้ยเฮ้ยฟัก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 อย่าเข้ามาเออแล้วมันใช้ระเบิดไง วัดโอ้ย มันเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม เอายิงฟรี เออเรามีตังค์ศูนย์บาทนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย fuck you fuck you ปิดประตู เฮ้ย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  เออเออทุบ เฮ้ยเฮ้ย fuck you bro เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเออ ไอ้บ้า เออทุบก่อนอ่าเว็บหนึ่งอยู่เลย What the fuck are you what are you doing ซ่อมก่อน เออซ่อมเสร็จแล้ว โหกระสุนจะหมดแล้วอ่ะทุกคนกระสุนมันหายไปเยอะมาก แล้วเรามีตังค์เจ็ดสิบบาทนะฮะจะซื้ออะไรได้บ้าง เออ what the hell อ๋อโอเคเว็บสองแล้วทุกคน มา เช็คก่อนนะครับทุกคน อ่านั่นไง เฮ้ย fuck เออ เฮ้ย อ๋อ การซ่อมเราจะได้ตังค์นะครับ ปอง ปอง โอ้ย มึงนี่ก็มาเฮ้ย เดี๋ยวไม้กูพังแล้ว no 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 โอ้ ซ่อม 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 ซ่อมก่อน เฮ้ย fuck you โอ้ fuck โอ้ โอ้ กระสุนก็พัง กระสุนก็หมดเออโอ้ no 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 โอ้เฮ้ยโอ้ no โอ้ยโอ้ my god โอ้ โอ้ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ ได้กระสุนเปิม เฮ้ย มันมาแล้ว ไอหัวควย ซ่อมโอ้ย no มึงมาอีกแล้วเลย เดี๋ยวไม่ทันหายใจหายคอไอ้เหี้ย เอ้ยนอ แป๊บนึงรู้แล้ว เอาดาบมา โอ้ยหนอมึงก็มากันบ่อยจริงๆนะ ขอฆ่ามึงก่อนเลยได้ไหม โอ้ยโอ้ได้ตังค์ด้วยขอบคุณมาก เอ้ยเว็บสองก็สำเร็จสักที ขอเราต้องรีบซ่อมก่อนเลย เราเราพยายามรีบซ่อมก่อนมันจะมาแล้วฮะรีบซ่อม โอ้ พระเจ้าช่วย โอเค แล้วดาบที่เราซื้อมาอยู่ไหน หรือว่ามันอยู่ด้านบ้านเรา อ่าจริงด้วยครับทุกคนใช้ โอเค กูได้เป็นเจสซี่กูได้จะเป็นเจส เจสอะเจสอะไรนะ แซมอะแซมจากเมทัลเกียร์ เดี๋ยวบอกเลยเตรียมใส่ sound effect เลยไอ้ห่ามาเดี๋ยวว้ากูมี กูมีพลังไล่ลำเลยโว้ยมาเซ่ อ้าวเว็บสามแล้วมา กูมีปืนด้วยมีทั้งปืนมีทั้งโน่นมีทั้งนี่ เรียกว่าเปลี่ยนจากเกมผีสดหลอนกลายเป็นเกมยิงปืนไปแล้วเอ้ย เอาฟันไม่โดนเอากูยิงเลย fuck you โอ้ยมึงมาเยอะจริงๆ ซ่อมก่อนฮะเราต้องซ่อม เดี๋ยวก่อน ด้านหลังมีอะไรไหม นั่นไง โอ้ shit โอ้ shit โอ้โอ้ แย่แล้วทุกคน แย่แล้วไอ้ห่ากระสุนจะหมด แล้วมันใช้ระเบิดไงวะ โอเค เอ้ย เอ้ย โอ้ยเนาะ สวยแล้วไงสวยแล้วกู เฮ้ยตายสิเว้ยแล้วจะเป็นกระสุนกูเบายังวะ เออ โอ้ยกระสุน กระสุนจะหมด ซ่อมก่อน โอ้ ขอบคุณมากเอ้ย เหมือนว่าเราถ้าเกิดเรายิงหัวเนี่ยมันจะแรงกว่านะ ก็น่าจะใช่แหละ เราได้กี่เวฟแล้วเนี่ยสามเวฟแล้วครับคนเวลาเหลือแค่สามสิบกว่าเวฟเฮ้ยมึงอย่าสิเอาเอากูซ่อมสวนแม่ง เอออย่าอย่ามาขัดการซ่อมกู อ้าวมึงอยากโดนกูไล่ลำเหรอไอ้สัตว์ เอ้ย เออตัดตัวขาดแต่กูใกล้ตาย ซื้อซื้ออะไร ลูกซอง แต่เราใกล้ตายแล้วทุกคน ขอซ่อมก่อนนะทุกคน เราไปเอา ลูกซองศักดิ์สิทธิ์ของเรากันดีกว่าทุกคน <laughs> มึงมาเจอกูโอ้ว้าว <laughs> เจอกูแน่ไอ้พวกซอมบี้ไม่สิโนบโนบมันไม่ใช่มันไม่ใช่ซอมบี้มันคือโนบ ส่วนดาบนี่พูดตามตรงว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันฟันช้า เนี่ยแบบกว่าจะฟันแม่งก็โดนกัดไปแล้ว สุดผมว่าสามารถ อยู่ไหน นั่นไง มึงอยากโดนมากใช่ไหม แป๊บนึงนะแป๊บนึง พ่อมึงอะ เออโหโคตรแรงเลย เอ้ยมีคนอีกแล้วใช่ไหม จะเอาใช่ไหม แตกคู่ไปมึงแตกไป แรงจริงโอ้ยถูกใจว่ะ <laughs> ใครอ่ะโอ้หนอ ออกไปดิ จะเอาใช่ไหม มาแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยมันใส่ช้าชิบหายเลย พ่อมึงเอ้ย ต้องรีบซ่อม เฮ้ยเฮ้ยไอ้พ่อมึงอะ มาตอนไหนวะโอ้มันมาสองตัวเลย เออ อ๋อ shit เหลืออีกกี่เวฟวะโอ้ตรงนี้แม่งเป็นรู ลืมดู สวยแล้วกู สวยแล้ว รีบซ่อมก่อน โอ้ shit อย่าเข้ามากูมีพลังเจสตรีมแซมเออกูแพ้กูแตก โอ้ shit อ้าวเริ่มใหม่ สบจุดจบของเกมคืออะไรกันแน่วะหรือว่ามันเล่นให้เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่รู้เหมือนกัน อันนี้น่าเป็นกระสุนปืนแล้วไอ้เนี่ยอะไรเนี่ย เหมือนเป็นตู้อะไรสักอย่างนะราคาต้องห้าพันเลย แล้วว่าดาบแบบไม่ค่อยมีประโยชน์ใช้เป็นไออะไรนะเขาเรียกว่า ลูกซองดีกว่าเยอะแรงกว่าเยอะ อะไรบางอย่างนี่เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย อ๋อซื้อกระสุนเหรอ ซื้อกระสุนมา โอ้ชิตอย่าปิดซิ ระเบิดใช้ไงวะ F G อ๋อ G G คือระเบิดโอเค โหน่าจะเก็บไว้ใช้โหว่าเว็บสามแบบ คำถามคือ มันจะมาตอนไหน เว็บละสองนาทีเนาะ เออมันก็น่าจะกูน่าควรรู้แต่แรกแล้วแหละ เอานั่นไงมันมาแล้วฮัลโหล โหมันพังเร็วมากเลย เออ โอ้ ระเบิด เออ แตกหมด เอาไงดีวะ รีโหลดกระสุนก่อน มันมาแล้วอ่ะ เราฆ่าเลยเราต้องฆ่ามันตั้งแต่ข้างนอก โอ้ ลำบากมาก แบบโคตรลำบากเลย อ่ามันมาแล้วเว้ย เล็งที่หัว โอเค โอ้โห บุกเร็วชิบหาย ชิบหายแล้วปาระเบิดไป ขอสักหนึ่งบาน ลำบากเหลือเกิน อ่า โอเค ไอ้กูต้องใช้ลูกซองตลอด สวยแล้วไง สวยจริง ชิบหายแล้ว ขอเก็บมันก่อน กูมีลูกซอง โอ้ กูตายเรียบร้อยแพ้เวฟห้านะฮะ ผมว่าเดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลหน่อยดีกว่า ว่ามันมีตอนจบไหม โอเคครับท่านผู้ชม ผมเนี่ยไปดูเนี่ยนะ ก็ สรุปนะครับก็คือมันมีตอนจบนะฮะ มันมีทั้งหมดแปด wave แล้วก็ wave พิเศษหนึ่ง wave นะฮะ ซึ่งหลังๆเนี่ยมันจะมีซอมบี้เยอะมาก แล้วตอนจบก็คือเฮลิคอปเตอร์มันจะมาช่วย แล้วก็จบเกม ก็เอาเป็นว่าให้ไปเล่นกันเองแล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็ บ๊ายบายนะครับ